ถ้าออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเนี่ยช่วยทำให้น้องชายแข็งดีขึ้นไหมครับอืม
จริงๆการออกกำลังกายนะคะ ในปัจจุบันนี้เราจะเรียกว่าการออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีถูกไหมคะหรือบางคนเขาเรียกว่าการออกกำลังกายเพื่อให้มีชีวิตที่มันยืนยาวขึ้นหรือว่า
ค่ะ
exercise สำหรับ longevity เนี่ยนะ
อืม
มันต้องประกอบไปด้วยทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะคะจริงๆ4ด้วยซ้ำอันดับแรกเลยคือการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอคาร์ดิโอหมายความว่าอะไรก็ต้องออกกำลังกายในระดับที่หัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมันได้ทำงาน
ค่ะ อืม
ในระดับที่เหมาะสมก็จะได้แข็งแรงขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าการเต้นเนี่ยอยู่ในโซน2คืออัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนักอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดมันต้องคุยค่อนข้างยาวนะแต่เอาเป็นว่าเป็นความหนักตอนคาร์ดิโอแบบที่สมมติถ้ายังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนหันไปคุยกับเพื่อนเนี่ยยังคงพอคุยได้แต่ว่าพูดเป็นห้วงๆเป็นคำๆละ
อา ค่ะ อืม
ไม่สามารถแบบเหมือนร้องเพลงแบบวิ่งไปร้องเพลงไปอันนี้มันชิลไปอันนี้ก็เดินไปก็คงไม่ได้ประโยชน์กับเรื่องของความแข็งแรงของหัวใจกับหลอดเลือดเท่าไหร่ก็ไม่นับว่าเป็นคาร์ดิโอเนาะมันก็แค่เหมือนเป็น
ค่ะ ค่ะ
activity เฉยๆทีนี้การออกอันนี้ใช่หลักๆเลยคือช่วยทำให้รักษาความแข็งแรงของหัวใจกับหลอดเลือดแต่ร่างกายเรามันไม่ได้มีแค่หัวใจกับหลอดเลือดอะค่ะตัวที่ช่วยทำให้ฮอร์โมนต่างๆมันทำงานได้ดีเนี่ยเพราะเวลาอายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อมักจะหายหรือว่ากล้ามเนื้อมันจะลดเนาะงั้นคนแก่สัญญาณอย่างหนึ่งเลยคือกล้ามเนื้อมันลดเดินขึ้นบันไดลำบากขึ้นกล้ามเนื้อต้นขาไม่ค่อยแข็งแรง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะต้องมีการออกกำลังกายแบบเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆแล้วก็อย่างน้อยควรจะต้องออกให้ได้อย่างน้อย2ครั้งต่อสัปดาห์อันดับที่3คือเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นค่ะคงไม่ได้ถึงขั้นต้องตัวอ่อนแบบนักบัลเล่ต์โยคะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่การออกเสริมความยืดหยุ่นเนี่ยคือเพื่อรักษาให้ข้อต่อต่างๆเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติทำหน้าที่ที่ควรจะเป็น
ค่ะ
แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือเรื่องการทรงตัวค่ะ คือก็ต้องมีการฝึกยืนพวก balance เช่นอย่างน้อยเราควรจะต้องยืนขาเดียวอย่างได้อย่างน้อย30วินาทีเป็นต้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็จะมีงานวิจัยใหม่ๆออกมาเรื่อยๆแต่ว่าการออกกำลังกายเพื่อให้น้องชายแข็งแรงเนี่ย ควรจะประกอบไปด้วยทั้ง3อย่างการออกแค่คาร์ดิโออย่างเดียวแต่ว่าฮอร์โมนมันตกเพราะว่าไม่มีการออกเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเลยเนี่ยอายุเยอะขึ้นหัวใจและหลอดเลือดแข็งแรงแต่ฮอร์โมนมันตก น้องชายไม่แข็งอยู่ดี
ค่ะ
หรือว่าเราไปเน้นแค่ออกเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออย่างเดียวแต่ไม่ออกให้กล้ามเนื้อหัวใจมันแบบระบบหัวใจแล้วก็การไหลเวียนเลือดมันแข็งแรงเลยก็มีปัญหาเรื่องความแข็งแรงของหลอดเลือดน้องชายก็ไม่แข็งแรงเต็มที่อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องมีทั้งสองอย่างประกอบกันนะคะ
ค่ะ
คืออะไร